สวัสดีค่ะ พบกันกับ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ วันนี้พบกันกับ Pick a Deck ให้กองไพ่เล่าเรื่อง เป็นการเล่าเป็นเรื่องเป็นราว ของสถานการณ์ จิตวิญญาณ จิตใจเรื่องราวที่จักรวาลอยากบอกคุณ ข้างในของคุณอยากสื่อสารกับคุณนะวันนี้ไม่มีกองไพ่ให้เลือก แต่มีตัวเลขให้เลือกนะ ว่าคุณจะเลือกเลขหนึ่งหรือเลขสอง แล้วเราจะใช้เด็กเดียวกันสำรับเดียวกัน เปิดให้คุณนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดคอมเมนต์นะคะ Super Thanks สมัครสมาชิกหรือว่ารับชมโฆษณาแบบไม่กดข้ามรวมไปถึงการโอนค่าขนมและสมัครหรือทักเข้ามาฮิวกันให้ให้เราได้แก้ไขช่วยเช็คพลังงานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยทำสมาธินะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกกันว่าคุณจะเลือก Pick a Deck เล่าเรื่อง หนึ่งหรือสอง เลือกได้แล้วไปพบกันกับ deck ที่หนึ่งกันค่ะ deck ที่หนึ่งในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณครูรู้ครูบาอาจารย์ Higher Self ของคุณต้องการที่จะคุยอะไรกับคุณนะ เออ คุณมีอะไรต้องได้ยินได้ฟังได้รู้นะ อาจจะรู้อยู่แล้วมา confirm หรืออาจจะเพิ่งได้รู้ในคลิปนี้ ไม่เป็นไร ฟังได้ทุกธาตุลัคนาราศีวันเดือนปีเกิดนะคะ ชมสดย้อนหลังหรือ timeless ปีใดพศใดก็ได้ ตรงไม่ตรงใช้วิจารณญาณแล้วก็ฟังเป็นความบันเทิง เป็นองค์ความรู้นะคะ มาดูซิว่าวันนี้เรื่องราวของคุณ ข้อความจะปรากฏอะไร ในจิตผู้อ่านจะรับสารอะไรมาได้บ้างนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณ เออ เรื่องราวของคุณ เรื่องราว อัศวินถือไม้เท้า แปดเหรียญ The Empress แปดไม้เท้า นะคะ The Wheel of Fortune High Priestess เด็กถือดาบ The Moon ใต้สำรับเป็น Victory นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละใบ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เรื่องราวของคุณสถานการณ์ของคุณตอนนี้ เหมือนอยู่ในตอนที่เรากำลังขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง ตอนนี้คุณกำลังขับเคลื่อนอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นภารกิจชีวิตมนุษย์ อาจจะเป็นภารกิจจักรวาลจิตวิญญาณ คุณได้องค์ความรู้มาแล้ว คุณมีสถานการณ์ที่คุณจะต้องลงมือ action แล้ว ผ่านการเยียวยาตัวเองมาแล้ว ผ่านการอ่อนแอมาแล้ว เข้มแข็งมาแล้ว ผ่านมาหลายๆพลังงาน แต่ตอนนี้รวบรวมเป็นพลังงานเดียวคือ ลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นกล้า ลุกขึ้นสร้างความมั่นใจใหม่ ลุกขึ้นเริ่มที่จะลงมือทำละ นะคะอัศวินไม้เท้า เพราะมีแปดไม้เท้าต่อมา คุณกำลังทำอยู่ ไม่รู้ทำอะไร กำลังทำอยู่ที่เกี่ยวกับตัวเราเอง เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับตัวของคุณเอง เพราะปัจจัยหลักที่ทำให้คน วุ่นวายทุกข์เศร้าอะไรกันมากมาย ก็คือเรื่องงานเงินแล้วก็ชีวิตของเรานี่แหละ แต่เราชอบส่งจิตออกนอก ไปอยากมีอยากได้อยากเป็นจากข้างนอก แต่ตอนนี้เหมือนคุณเริ่มมาสร้างข้างใน สร้างด้วยตัวเอง ในแบบของเรา แบบไม่ทุกข์ แบบทุกข์น้อยลง แบบเข้าใจทุกข์ ว่ามันเป็นเรื่องปกติ คุณจึงสร้างงานใหม่ หารายได้ใหม่ เตรียมหางานใหม่ คุณกำลังทำภารกิจชีวิตของตัวคุณเองอยู่ นะคะ น่าจะเป็นเรื่องงานกับเงิน เรื่องของรายได้ เพราะ ไม้เท้าคือ action ลงมือทำงาน องค์ความรู้การเรียน เหรียญคือ การก่อร่างสร้างตัวทำธุรกิจแบบตั้งมั่นทุ่มเทตั้งใจมากๆเลยนะ ตอนนี้คุณตั้งใจมากๆ และ The Empress เห็นไหมคุณต้องการที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อมในตัวเอง คุณจะเป็นหญิงชาย แอล จี บี ที คิว อายุมากน้อยก็ได้ ตอนนี้ฉันต้องการที่จะอุดมสมบูรณ์แล้ว ฉันไม่ ฉันไม่ไปนั่งอ่อนแอรอคอยอะไรแล้ว คุณมีความประสงค์ใหม่ ว่าคุณจะสร้างได้ด้วยตัวเอง The Empress และแปดไม้เท้าออกมา คู่กัน คุณเริ่มมีความมั่นใจบางอย่างที่จะตั้งใจตั้งมั่น สร้างมันขึ้นมาใหม่ โฟกัสตัวเองมากขึ้น สนใจโลกของเรามากขึ้น นะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้ง่ายขึ้นดีขึ้น ไม่ไปยึดติด ไม่ไปวิ่งตาม ไม่ไปเก็บพลังงานข้างนอกเข้ามา คุณสร้างพลังงานใหม่ของคุณเองขึ้นมาอยู่ The Empress กำลังฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ใหม่ ซึ่งถูกต้องถูกทางและแปดไม้เท้าออกมาบอกว่าถูกต้องถูกทางแล้ว รอคอยข่าวสาร รอคอยเส้นทาง รอคอยการเดินทางในปีใหม่ๆ ในอนาคตข้างหน้า อะไรที่มันแยกจากกันไป มันห่างไกลกันไป มันจะเริ่มฟื้นฟูดีขึ้น จะได้ยินข่าวสาร จะได้ยินการติดต่อติดตามดีขึ้น ตอนนี้มันอาจจะติดขัดอะไร ไม่เป็นไร คุณเริ่มเข้าใจแล้วคุณไม่งอแงด้วยซ้ำ เป็นแรงของความแกร่งทั้งสี่ใบเลยคุณดูสิ อัศวินไม้เท้าก็แกร่ง แปดเหรียญก็แกร่ง ตั้งใจ มุ่งมั่นทุ่มเท ขยันขันแข็งขึ้น The Empress คือแน่นอน เป็นจักรพรรดินี มีความยิ่งใหญ่ภายในโลกภายในของเรา ข้างนอกคือเรียบง่าย อุดมสมบูรณ์ สมถะ เข้าอกเข้าใจ อ่อนโยน เข้มแข็ง ไปในตัว นะคะ ใบต่อไปของคุณคือ Wheel of Fortune กงล้อชะตาชีวิตของคุณ คุณเริ่มเข้าใจกงล้อชะตาชีวิตแล้วว่ามันต้อง ตื่นยังไง นอนยังไง หลับยังไง ชีวิตประจำวันเริ่มจัดระบบได้ เริ่ม เริ่มสอดแทรก เริ่มเพิ่มพูนตารางชีวิต นะคะ ต้องกินแบบไหนดีต่อสุขภาพ ต้องนอนแบบไหน ต้องทำงานอย่างไร ทำงานแค่ไหน ต้องออกกำลังกายหรือเปล่า ต้องไป grounding ยังไง คุณเริ่มจัดระบบระเบียบชีวิตของคุณ คุณผ่านบทเรียนบททดสอบมามากมาย High Priestess คุณมีความรู้แล้ว อะไรที่ผิดที่พลาดคุณมีประสบการณ์แล้ว คุณผ่านบทเรียนชีวิตมาแล้ว บทเรียนของเราเองรู้จักตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง สอบบททดสอบมาแล้วหลายด่านหลายครั้งแล้วไม่ใช่ครั้งแรกแล้ว นะคะ มันจะผ่านไปไม่ได้ได้ยังไง นะคะ คุณผ่านมาแล้วมันจะผ่านไปไม่ได้ได้ยังไงเห็นไหมกล้าหาญขึ้นมาก เด็กถือดาบ สิ่งใดที่เคยกลัวไม่กล้าไม่เข้าใจคุณก็เป็น High Priestess เรียนรู้ละ ปลดล็อกได้ละ มีความกล้ามั่นใจมากขึ้นละ แต่อาจจะแบบเพิ่งเริ่มต้น ก็ค่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้ชีวิตตัวเองไป จัดสรรจัดระบบชีวิตตัวเองไป ไม่ต้องไปสนใจภายนอก แต่เราเมตตาให้ความรักแบ่งปันช่วยเหลือภายนอก นะคะ แต่เรากลับมา ทุกข์และสุขดีและไม่ดีในตัวเรา และแก้ไขในตัวเรา ฟังเสียงภายในนะ เสียงสัญชาตญาณของคุณอยู่กับคุณเสมอ อย่าฟังเสียงอีโก้อัตตาภายในและภายนอก แต่จงฟังเสียงภายในของคุณที่เป็นเสียงสว่าง เสียง higher self เสียงจิตวิญญาณจริงๆ เสียงเสียงของความอบอุ่นแบบ feminine ความหยิน feminine คุณรู้จักทั้งหยินและหยางอยู่แล้วใน The High Priestess คุณมีความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองในแบบเริ่มต้นมากขึ้นละ เพราะฉะนั้นเสียงภายในของคุณจึงเป็นประโยชน์ ที่จะทำให้คุณได้ ทำภารกิจจิตใจจิตวิญญาณได้ดีขึ้น ดีขึ้นเป็นตัวของตัวเองกล้าหาญภายในและฟังเสียงภายในและเรียนรู้ภายในและแก้ไขภายใน แบบนี้คุณทำไปเถอะ ยังไม่ต้อง รีบว่าภายนอกมันจะเป็นยังไง เพราะมันจะเปล่งประกายออกมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ทัศนคติเปลี่ยน ความรู้เปลี่ยน ความเชื่อเปลี่ยน การกระทำเปลี่ยน ออร่าเปลี่ยน นะคะ เสน่ห์ของเราเปลี่ยน เนี่ยมีไพ่ของความมีเสน่ห์ขึ้น ทั้ง The Moon และ High Priestess ใต้สำรับของคุณคือ The Victory ชัยชนะความสำเร็จ ความถูกปกป้อง การถูกเชียร์ ถูกให้กำลังใจ นะคะ การรู้ว่าเรามีทีมในการต่อสู้ในการฝ่าฟัน ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว แม้ว่าจะสู้เอง ทำเองอะไรเอง แต่สุดท้ายเดี๋ยวพลังงานดีๆจะดึงดูดเข้ามาอยู่ด้วยกัน ความถี่เสมอกัน ศีลเสมอกัน ธาตุเสมอกัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เปลี่ยนตัวเองไป แก้ตัวเองไป ยังไงก็ชนะตัวเอง ดีกว่าไปนั่งชนะผู้อื่น ชนะใคร ยอมแพ้เรื่อง ยอมแพ้คนอื่นไป ยอมแพ้โลกใบนี้ไป แต่เราชนะข้างใน มีความสุขข้างใน เปลี่ยนตัวเองได้จากข้างใน นี่คือชัยชนะที่เราจะต้องไขว่คว้ามาให้ได้นะคะ สำหรับข้อความเล่าเรื่อง สถานการณ์เล่าเรื่องสั้นๆสำหรับ Pick A Deck ในวันนี้ อืม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Pick a Deck ที่สองนะคะ Pick a Deck ที่สองหรือกองที่สองในวันนี้นะคะ เรื่องราวสถานการณ์ของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ จักรวาลครูครูบาอาจารย์ Higher Self ของคุณต้องการจะบอกอะไร หรือตัวคุณน่ะรู้อยู่แล้วจะต้องมา confirm อะไร หรือเพิ่งได้รู้ในคลิปนี้นะคะ ว่ามันคืออะไร ฟังแบบปล่อยวางไม่ยึดติดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม ฟังด้วยความบันเทิงที่ได้องค์ความรู้ อาจจะตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่ เป็น guideline เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวสถานการณ์ ข้อความเล่าเรื่องเนี่ยของ deck ที่สอง พลังงานที่สอง คุณต้องได้รู้อะไร คุณต้องได้รู้อะไรโอ้ออกมาก็แปดดาบเลยนะ ขอดูเรื่องราว เรื่องราว สถานการณ์ เรื่องราว สถานการณ์ โอ้โห ว้าว แต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะ เจออะไรกันมาเนี่ยตอนนี้ เจออะไรอยู่ แต่ไม่ต้องกลัว มันไม่ใช่พลังงานร้าย เป็นพลังงานที่คุณจะได้เวลาที่เติบโตขึ้นกว่านี้แล้วนะคะ คุณผ่านบทเรียนบททดสอบอะไร เปิดต่อกัน อืม จริงด้วย เดี๋ยวจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ไม่ต้องกังวลไป ปล่อยให้มันจบ ใต้สำรับเป็น The Lover เดี๋ยวเรามาดูกันทีละใบ แปดดาบออกมา สิ่งที่เจอมาทั้งหมด สิ่งที่ทำมาทั้งหมด อุปสรรคปัญหาต่างๆ การทะเลาะเบาะแว้งต่างๆ ปัญหาชีวิตต่างๆ ใครจะทำเราก็ช่างเถอะ เราจะเคยทำใครก็ช่างเถอะ ขอโทษไป ให้อภัยไป ปล่อยวางไป ปลดล็อกไป เพราะสุดท้ายแล้วเราอาจจะมีความเชื่อเก่าๆว่าใครทำเรา ใครทำเรา ใครสร้างเรา เรามาทำไม ตอนนี้คุณกำลังจะได้รู้เลยว่าเรามาเอง เกิดมาจากกรรมของเรา เกิดมาจากความคิดของเรา เกิดมาจากการที่เรายึดติดยึดมั่นถือมั่น ตอนนี้แปดเนี่ย พลังงานแปดของดาบเนี่ยกำลังจะหลุดออกมาแล้ว หลุดออกมา ถ้าอะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่ปล่อย ให้พลังงานความรักไป เมตตาไป วางใจไป อยู่นิ่ง อยู่เฉย กลับมาอยู่ที่ตัวเองก่อน นะคะ เราไปสู้ไปไม่มีประโยชน์ เพราะมันเป็นกรรมของเรา เป็นกระจกสะท้อนเรา เรากลับมารู้ดีกว่าว่าสถานการณ์เนี้ยบอกอะไรฉัน ฉันต้องรู้อะไร ฉันต้องแก้อะไร ฉันต้องก้าวข้ามผ่านอะไร เห็นไหมไพ่เดทคุณต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ ก้าวข้ามผ่านไปจากตรงนี้ จากที่ผ่านมา จากที่เคยเป็นมา จากที่ยึดติดอยู่ สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่เชื่อเก่าๆ ปล่อยมันไป มันจบแล้ว จริงๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก เราคิดเอง รู้สึกเอง ดึงดูดเอง ส่งความถี่ไปเรียกมันมาเอง ส่งพลังงานออกไปดึงดูดเข้ามาเอง ตอนนี้ตัดพลังงานเหล่านั้นวางให้หมด ปล่อยให้หมด แล้วก้าวข้ามผ่านไป ระหว่างที่ก้าวข้ามผ่านไป บททดสอบก็ยังคงอยู่นั่นแหละ ความรู้สึกความคิดก็ยังคงอยู่นั่นแหละ ก็ค่อยๆคลีนไป ค่อยๆเคลียร์ไป เพราะสิ่งที่มันเป็นความเสียใจความทุกข์ต่างๆ ปัญหาชีวิตต่างๆ ก็คือมาจากความคิด ไพ่ดาบ ไพ่เดส สามดาบ และสี่ดาบ รีแลกซ์มัน ปล่อยมันลงไปเถอะ เรามาเพื่อแก้ไข รับผล ปล่อยวาง สร้างใหม่ ปล่อยมันไปได้แล้ว เราจะได้มีเวลามาสร้างขึ้นใหม่ รีเซ็ตชีวิตตอนนี้ รีเซ็ตมันตอนนี้ เดทมันตอนนี้ จบมันตอนนี้ นะคะ แล้วเราก็ทำมันขึ้นมาใหม่ ผลิตความสุขใหม่ๆ เปลี่ยนความคิดใหม่ๆ ก้าวข้ามผ่านไปเจอสิ่งดีๆบ้าง ถ้าเจอไม่ดีอีกก็เข้าใจมัน ปล่อยวางมัน เข้าใจมัน เปลี่ยนความคิด แก้ไข ปล่อยวาง ทำแบบเนี้ย เดิมๆ วนๆ เราเคยยึดติดยึดมั่นถือมั่นไปทุกข์กับมัน ไปคิดไปคิดมันวนๆซ้ำๆมานานแล้ว ตอนนี้เราลองวนๆซ้ำๆ ฝึกฝน ฝึกฝน ทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ ไม่ได้ก็ทำอีกทำอีก โดยการไปทำในสิ่งที่ปล่อยวาง ปลดล็อก เปลี่ยนความคิด รู้สึกใหม่ ก้าวข้ามผ่านไป ปล่อยให้มันหลุดพ้นไป ปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หนึ่งเหรียญเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง พัฒนาตัวเองให้เริ่มต้นใหม่ รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใดๆที่มันเข้ามา มันจะแทรก มันจะมืด มันจะสว่าง เพียงแค่รู้ เพียงแค่รู้ รู้ระวาง รู้ระวาง อะไรที่มันใช่ของเรา เราจะได้ไปทำเอง จักรวาลจะจัดสรรเอง ความถี่จะดึงดูดเข้ามาเอง เราเตรียมน้อมรับ น้อมรับ น้อมรับดีกว่า ถ้ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง เคลียร์พลังงานลบ toxic มืดดำ เคลียร์ความเสียใจ ให้เรามีรอยยิ้ม ให้เราได้ลุกขึ้นมา เป็นตัวของตัวเองใหม่ สร้างงานขึ้นมาใหม่ สร้างรายได้ของเราเอง นะคะ สร้าง connection เพื่อนฝูงกลุ่มใหม่ๆ ความถี่ใหม่ๆ เราจะไม่ไปพึ่งพาใคร แต่เราสามารถอาศัยเอื้ออาศัยแก่กันและกันได้ นะคะ เห็นไหม เห็นคุณค่าในตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ถืออยู่ เป็นอยู่ เห็นคุณค่าในเรา ในเงินที่เรากำลังถือครองอยู่ มันจะมากจะน้อยอย่าไปอยากได้อยากมีอยากเป็น เราขอบคุณเงินที่เรามีอยู่ถืออยู่นี้ จะมีเท่าไหร่ก็ขอบคุณ ฉันจะสร้างขึ้นมาใหม่ ฉันจะมีกำลังใจขึ้นมาใหม่ ฉันจะเป็นตัวตนใหม่ที่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก ดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรเข้ามาเป็นโอกาสใหม่เราก็สร้างโอกาสได้ด้วยตัวเอง นะคะ สร้างความถี่ใหม่ๆ จิตสำนึกใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในประจำวันของเรา นะคะ ทำคอนเทนต์คือเนื้อหาชีวิตของเราใหม่ๆขึ้นมา อะไรที่เราเคยหว่านเมล็ดไปแล้วได้ทำไปแล้ว ถ้ามันเป็นสิ่งไม่ดีเราก็รับผลมันไป เข้าใจมันไป ทิ้งมันไป อะไรที่เคยหว่านเมล็ดเอาไว้และเป็นสิ่งที่ดีมันจะงอกเงยงอกเงยเราก็ชื่นชมมันบ้าง ขอบคุณมันชื่นชมมัน เสพสิ่งที่มันค่อยๆงอกงอกเงยในแต่ละวัน สิ่งที่เราได้เดินทางหรือเชยชมมันในเรื่องของระหว่างทางแต่ละวัน เก็บผลผลิตดีๆ นะคะ ชื่นชมผลผลิตที่เราได้ทำไว้เองทั้งผิดทั้งพลาดทั้งดีทั้งไม่ดี การเงินการงานของเราค่อยๆสร้างมันไป เติบโตมันไปด้วยกันกับตัวของเราเอง จิตวิญญาณเราเองกับโลกใบนี้กับสิ่งต่างๆในโลกจากการงานการเงินธุรกิจของเรา จากครอบครัวความสัมพันธ์ต่างๆก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในตัวเรา อยู่ในความคิดของเรา อยู่ในการตัดสินใจของเรา เราสามารถเลือกเส้นทางชีวิตของเราได้ justice ความยุติธรรมอยู่ในมือของคุณ อยู่ในจิตใจของคุณ อยู่ในชีวิตของคุณ อยู่ในการลงมือทำ อยู่ในความคิดของคุณ ไม่สามารถหาได้จากผู้คนอื่น หน่วยงานใด หรือสิ่งข้างนอกเลย เพราะทุกอย่างมันเป็นการแบ่งแยกตัดสิน มีชนชั้น มีการ เอ่อ บิดเบี้ยวบิดเบือนอยู่ตลอด เราก็แค่เรียนรู้มันไปอยู่กับมันให้ได้ แล้วเราก็กลับมาตรงไปตรงมากับตัวเอง ชัดเจนตัวเอง อย่าโกหกตัวเอง ซื่อสัตย์ในตัวเอง ไม่ต้องเขินต้องอายอะไร ผิดพลาดก็ขอโทษ อภัยทำใหม่แก้ใหม่ สิ่งใดที่ถูกต้องก็สานต่อให้มันดีขึ้นดีขึ้น เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นผู้อื่นตามลำดับฐานะหน้าที่ เป็นการตัดสินใจของเราเอง เติบโตด้วยตัวเอง ล้มลุกคลุกคลาน มีประสบการณ์ด้วยตนเอง นะ ใต้สำรับของคุณคือ The Lover ต้องรักตัวเองให้เป็น และเป็นคนรักของตัวเองให้ได้ นะ คุณอยากมีความรักแบบไหน คุณเป็นแบบนั้นก่อน จงเป็นคนรักให้กับตัวเอง จงเป็นคนที่น่ารักให้กับตัวเอง จงเป็นผู้ถูกรัก โดยการรักตัวเองก่อน ทำให้ตัวเองมีความรักที่สวยงาม คุณจะดึงดูดความรักที่ดี คนรักที่ดี เพื่อนฝูงที่ดี คนมาชื่นชม คนมา เป็นพลังงานดีๆให้กับชีวิตของเรา จักรวาลจะโอบกอดคุณ รักคุณ ใครที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้ว รักตัวเองให้เป็น เราจะรักผู้อื่นเป็น ความรักเป็นของคุณ คุณสร้างได้ด้วยตัวเอง คุณมีความรักเป็นของตัวเองได้นะคะ ก็ประมาณนี้ข้อความสั้นๆสำหรับเรื่องราวสถานการณ์ของคุณ สำหรับ Pick A Deck ในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เก็บเฉพาะพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ